สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเราจะมาสาธิตวิธีการใช้เครื่องชาร์จไฟตัวนี้นะครับ เครื่องชาร์จไฟตัวนี้ เราสามารถเอามาวัดไฟได้นะครับ สามารถเอามาวัดไฟแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ กรณีที่เรา ไม่มีมัลติมิเตอร์นะครับมัลติมิเตอร์เสียหรือว่าเราไม่มีตัวนี้นะครับ เราสามารถใช้ตัวนี้ในการวัดไฟแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ นอกจากจะชาร์จ ไฟแบตเตอรี่ได้แล้วก็ยังสามารถวัดไฟได้นะครับ เดี๋ยวเรามาสาธิตวิธีการใช้กันเลยนะครับ อันดับแรกก็คือว่าเราไม่ต้องเสียบปลั๊กไฟนะครับ ไม่ต้องเสียบนะครับ อันนี้คือปลั๊กไฟเราไม่ต้องเสียบนะครับ ปล่อยไปเลยนะครับ เราจะใช้แค่ขั้วบวกขั้วลบนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ลูกนี้ก่อนเลยนะครับ ว่ามันจะมีไฟเท่าไหร่นะครับ ขั้วบวกจิ้มไปที่ขั้วบวกนะครับคีบไปเลยนะครับขั้วบวกขั้วลบก็ คีบไปที่ขั้วลบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ได้ 12.7 นะครับ เห็นไหมครับ 12.7 โวลต์นะครับ 12.7 นะครับ อันนี้นะครับ 12.7 เดี๋ยวเรามาดูลูกต่อไปนะครับ ลูกต่อไปมันจะได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราไม่คีบเนี่ยไฟมันจะไม่ขึ้นนะครับ พอคีบปุ๊บไฟมันจะขึ้นทันทีนะครับ เห็นไหมครับ พอคีบปุ๊บไฟมันจะขึ้นนะครับ อันนี้ได้ 11.5 โวลต์นะครับ 11.5 โวลต์ เห็นไหมครับ สุดยอดเลยนะครับ นอกจากจะชาร์จแบตเตอรี่ได้แล้วนะครับ ก็ยังสามารถเอามาวัด ไฟแบตเตอรี่ได้นะครับ ได้ 11.5 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูลูกนี้นะครับ ลูกนี้ว่าจะมีไฟเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมคีบไปแล้วนะครับ คีบไปแล้ว ไฟไม่ขึ้นนะครับ แบตเตอรี่เสียนะครับ ลูกนี้ไม่มีไฟนะครับ แบตเตอรี่เสียนะครับ ลูกนี้ก็คือแบตเตอรี่เสียนะครับ ไม่มีไฟ นะครับ ถ้าไม่มีไฟมันจะไม่ขึ้นเลยนะครับดูสิครับ มันจะไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลูกนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นแบตเตอรี่ที่มีไฟเนี่ยพอคีบปุ๊บไฟมันจะขึ้นนะครับ ไฟมันจะโชว์เลยนะครับ 11.3 โวลต์นะครับ 11.3 โวลต์ นะครับ 21 องศาเซลเซียสนะครับ 11.3 โวลต์ เดี๋ยวเรามาดูลูกนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ลูกนี้นะครับ ลูกนี้ก็ได้อยู่ที่ 12.7 นะครับ เหมือนเดิมนะครับ 12.7 โวลต์นะครับ 20 องศาเซลเซียสนะครับ เอาละเดี๋ยวเรา เช็คแบตเตอรี่แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาเช็คกับแบตเตอรี่ที่ติดอยู่กับรถนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เป็นแบตเตอรี่ที่ติด อยู่กับรถนะครับ เดี๋ยวเราจะเร่งเครื่องดูสิครับว่า มันจะชาร์จมีไฟชาร์จเข้ารถเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เอาละ เดี๋ยวผมจะคีบไปที่รถนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับเพื่อนๆนะครับ หลักๆแล้วคือเราจะไม่ต้องเสียบปลั๊กนะครับ เราก็จะใช้ สายคีบไปที่ขั้วบวกไปเลยนะครับ บวกบวกคีบบวกลบลบลบก็คีบไปที่ลบนะครับ ปุ๊บพอคีบปุ๊บไฟมันจะขึ้นนะครับ ไฟมันจะโชว์เลยนะครับ13.0 โวลต์นะครับ 13.0 เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องนะครับ ดูซิว่ามัน ไฟชาร์จมันขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ได้ 13.0 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมสตาร์ทแล้วนะครับ สตาร์ทแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เร่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งเครื่อง จะดูว่าไฟชาร์จมันเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ14.5 โวลต์นะครับเพื่อน ไฟชาร์จอยู่ที่ 14.5 โวลต์นะครับ มันต้องเร่งเครื่องนิดนึง ถ้าไม่เร่งเนี่ยมัน จะชาร์จไม่เต็มที่นะครับ โอเค ผมจะเร่งอยู่ประมาณนี้นะครับ เร่งเครื่องนิดนึงให้ล้อมันหมุน ครับได้ประมาณ 14.6 14.5 14.6 นะครับ สุดยอดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมี ที่ชาร์จรุ่นนี้นะครับ สามารถเอามาวัดไฟได้นะครับ วัดไฟแบตเตอรี่นะครับ วัดไฟแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียบปลั๊กนะครับ ไม่ต้องเสียบนะครับ เดี๋ยวเราก็จะดับเครื่องนะครับ ดูซิว่ามันจะลงมาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ได้ 14.5 14.6 นะครับ ถือว่าระบบชาร์จไฟปกตินะครับ 14.5 นะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะดับเครื่องนะครับ พอดับเครื่องปุ๊บมันจะลงมาเท่าไหร่ 13.4 นะครับ ลงมาที่ 13.4 แล้วนะครับ เอาละผมจะเอาอันนี้ออกนะครับพอเอาออกปุ๊บมันดับทันทีนะครับ แค่นี้เองนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมี ที่ชาร์จนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเอามาวัดไฟแบตเตอรี่ได้นะครับ ที่ชาร์จตัวนี้ สามารถเอามาชาร์จกับแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์ได้นะครับ ราคาก็100กว่าบาทนะครับ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อใน lazada ได้นะครับ มีขายเยอะเยอะเยอะมากเลยนะครับ สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ใช้ดีมากนะครับ เอามาวัดไฟได้เลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจก็สามารถสั่งซื้อใน lazada ได้เลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ สวัสดีครับ